I could wait a thousand.
ผมในนาม mr.nuttoo นะครับ สิ่งที่อยากจะออกมาพูดก็คือ บ้านเมืองเราหรือว่าในชุมชนเนี่ย เราจะอยู่ร่วมกันได้นะมันจะต้องมีกฎ แต่สำคัญคือกฎเนี่ย อ่ามันสร้างความสุขให้กับคนเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ากฎ กฎระเบียบที่เราเรียกกันว่ากฎหมายเนี่ย ปัจจุบันเนี้ย มันให้ความถูกต้องและความเป็นธรรมกับผู้คนได้จริงไหม และในตัวบทกฎหมายเองเนี่ย คนที่ไปบังคับกฎบังคับใช้กฎหมายเนี่ย หรือว่ามีคุณธรรมมากพอไหมที่จะทำให้คนเรา ได้รับความเป็นธรรมอย่างถูกต้อง เพราะหลาย ๆ ประเด็นที่คนไม่ไม่ในสังคมไม่รับความเป็นธรรมเนี่ยมันเกิดจากคนที่บังคับใช้กฎหมาย นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือดุลพินิจที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขามีดุลพินิจ ดุลพินิจที่เป็นตัวน่ากลัวมากนะ เพราะดุลพินิจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลาย ๆ อย่าง ประมาณนี้ นะครับ ก็ลองผมตั้งคำถามเนี่ยฝากให้คนไปคิดนะครับว่าในประเทศไทยเรา มันทำให้คนเราได้รับความถูกต้องความเป็นธรรมหรือความสุขจริงๆไหม ตั้งคำถามเพื่อให้คนได้คิดนะครับเผื่อมีใครคิดเหมือนผมนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนคิดนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปในลักษณะไหน ก็ลองฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปที่ คุณอยากให้ทำก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ
มีวอน
ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ
ซื้อตอนปีหกสองเอง
ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม
สี่ห้าสามปี